อันนี้ก็จะแกง หน่อไม้ฝรั่งนะคะเนาะดัดแปลงอันนี้ก็ตำพริกแกงเองพริกแห้งข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมหอม แล้วก็ใส่หัวกระชายไปหน่อยนึงแล้วก็หมู นี่จะเป็นหมูเนื้อสันนะคะเนาะแกงใส่หน่อไม้ฝรั่ง นี่ค่ะ หน่อไม้ฝรั่งสองกิโลนะคะเนาะ หน่อไม้ฝรั่งสองกิโล ปอกสปาร์เกอร์นะ ปอกแล้วก็แกง แกงใส่หมูใส่มะขามนิดนึงอร่อย แกงกินบ่อยอยู่นะคะเนาะ ฉุนพริกหน่อยนะคะเนาะ เห็นมาจาก นี่นะคะเนาะ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่งใส่ไปเลย ปอกเปลือกแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะเนาะ แช่น้ำไว้สักนิดนึงเกิดมีดินกับปลายมันนะคะกับยอด ใส่พริก โอ้ฉุนพริกทุกคน เนี่ยค่ะเราก็แกง ดัดแปลงไปคิดซะว่าเป็น แกงอีลอกบ้านเรานะคะเนาะ แก <coughs> งอีลอกใส่หมูนะคะเนาะหรือว่าแกงไอบอลใส่หมูอะไรอย่างเงี้ย ใส่มะขามเปียกไปนิดนึงค่ะ ใส่หมูสามชั้นก็อร่อยจ้ะ
ถ้า ถ้าถ้าถ้าทำนี่จะทุกข์ ถ้าคิดว่าทุกข์เราทำ ให้จิต สวดมนต์ภาวนาให้จิตผ่อนเบา ให้จิต ความนิ่ง นั่นคือความเพลิดเพลินในการสวดมนต์ภาวนา อนาคตแก่ๆมาเนี่ย
แล้วเราก็ใส่
เป็นที่รัก
<coughs> น้ำต้มสุกไปเลยนะคะ
ใช่ไหม เป็นที่รักตัวเอง
ใส่น้ำธรรมดาก็ได้นะ
รักสิ่งแวดล้อม
อันนี้ใส่น้ำต้มสุกเพราะว่ามันจะได้เสร็จไวๆ
คนที่รักสิ่งแวดล้อมจริงๆมันคือทำตัวเองให้ ให้มีประโยชน์ เวลาเราไปไหนเนี่ย ใครเห็นก็ ดูดี เพราะไม่มีคลื่นอะไรเลย ไม่มีคลื่นของความสุขเรา มีความสุข
ฉุนพริกจ้ะพี่น้อง
เรามีความสุขคนอื่นก็มีด้วย อย่างเราน่ะร้องให้เขาเห็นแล้วเขาเขาเป็นยังไงล่ะ เขาไปทุกข์กับเราด้วยนะเออมันทุกข์เรื่องอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ เออ อันนี้คือมาธรรมชาติจริงๆนะเนี่ย
นี่ค่ะ
พุทธศาสตร์ จริงเลย ไม่ได้มาสอนเรื่องจริงนะ
ไม่มีใบ นี่นะคะเนาะ ใบนางรักนะคะเนาะไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ใส่
สุดท้ายอย่างเนี้ย เข้า
มีใบโหระพาเราก็ใส่โหระพาก็ได้
เข้าวัด
มีใบโหระพาแช่แข็งอยู่นะคะเนาะ
ชั่วโมง
นี่ค่ะ เราก็รอให้เขาเดือด
เราตกงานแล้ว
ค่อยจะใส่เกลือไปเนาะค่ะเนาะ
ไม่รู้ตายแล้ว
ใส่เกลือไปจะเค็มป่ะเอาออก
เข้าวัดแล้วเข้า
อันนี้เปรี้ยวค่ะเกลือ
จริงมาก คือวัดนะ วัด ใจ
ใส่ผงนัวค่ะ
ตามธรรมศาสตร์ สมัยที่
ผงชูรสนะคะเนาะ
การฝึกที่หลวงปู่เนี่ย มันสุขภาพได้
ผงชูรส
ที่ทำให้พระ เสาร์ คืนศุกร์คืนเสาร์วันอาทิตย์ จันทร์ไม่ได้มา
แล้วก็ใส่รสดีอีก
อาทิตย์
นะ
สี่ห้าสิบ นั่งก็เคลียร์ ทำนั่งก็เคลียร์
โอเคค่ะแล้วเราก็รอให้เขาเดือดนะคะแล้วเราก็
ชีวิตมันดี
มาค่อย ชิมอีกครั้งหนึ่งว่าขาดอะไรนะคะเดี๋ยวก็จะ รอให้เดือดก่อน น้ำมันน้อยไปนะคะ
ไม่ใช่
น้ำน้อยไปใส่น้ำอีกเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะแห้ง
ใจ ยาก
ไว้สวดน้ำกินกับข้าว
เพื่อนกันสามสามสี่คนละสามสิบบาท
โอเคนี่ค่ะรอให้
กินสัก สองชั่วโมงรถจะโล่งแล้ว วาง แต่ตอนมาเจอหลวงปู่เนี่ย หยุดเลย
เข้านะคะเนาะ
เพราะท่านท่านรู้ เราไม่ได้บอกท่านว่าว่า
เรา ใส่มะขามไปเลยจ้ะ
ท่านบอกเองกินเหล้าทุกวันนั่นแหละ ก็เลยเลิก
ใส่มะขาม กลัวจะคันนะคะใส่มะขาม ใส่มะขามตัด ให้มันเปรี้ยวๆนิดๆอ่ะ อันนี้มะขามมาจากมาบ้านเราจากเมืองไทยนะคะให้มันออกเปรี้ยวๆนิดๆชอบชอบ
โอ้ย
เหมือนแกงบอนจ้ะ
เย็นก็กินอีกรอบก่อนจะกลับบ้าน
เหมือนแกงบอนบ้านเราเนาะ
กลับมา
รอให้มันโอเคเดี๋ยวลองมาดูกัน ตอนใกล้จะเสร็จเลยจ้า
กินข้าวต่อจากที่พระฉันแล้วเนี่ยจะได้บุญ
แกงสปาเกอร์ใส่หมูจ้าหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะเนาะ
มันเป็น